สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เมืองไทยน่าเที่ยว ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ ทางเดินลอยฟ้าหรือ sky walk ซึ่งอยู่ในสวนป่าเบญจกิติค่ะ ซึ่งสวนป่าเบญจกิตินะคะ ในขณะนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตของชาวกรุงเทพมหานครค่ะทุกคน สวนป่าเบญจกิติแห่งนี้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 450 ไร่ค่ะ สร้างขึ้นบริเวณโรงงานยาสูบเดิมนะคะ มีการออกแบบสวนสาธารณะเป็น2ส่วน ก็คือสวนน้ำเนื้อที่ประมาณ 130 ไร่ และก็สวนป่าเนื้อที่ประมาณ 320 ไร่ค่ะ ภายในสวนป่าเบญจกิตินะคะ นอกจากจะมีสวนป่า สวนน้ำแล้วนะคะ ก็ยังมีเกาะ มีต้นไม้ มีเส้นทางเดิน ทางวิ่ง ทางจักรยาน ทางเดินศึกษาธรรมชาติ และก็ทางเดินลอยฟ้าหรือ sky walk ค่ะ ระยะทางของทางเดินลอยฟ้า ระยะทาง 1.6 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็กลายเป็นที่เที่ยวที่เช็คอินแห่งใหม่ของชาวกทมไปแล้วค่ะทุกคน เมื่อเราดูตามแผนผังของทางเดินลอยฟ้า ซึ่งทางกทมได้จัดทำไว้นะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราเข้าประตู 10 นะคะ เดินไปตามทางเดินลอยฟ้า ไปยังจุด A จุด A ก็คือประตู 3 ประตู 3 ก็คือสุขุมวิทซอย 4 นะคะ หลังจากนั้นถ้าเราเดินต่อไปยังจุด B จุด B ก็จะเป็นพันไม้ป่าชายเลนค่ะทุกท่าน และเมื่อเราเดินต่อไปยังจุด C ก็จะเป็นอาคารศูนย์กีฬานะคะ หลังจากนั้นเดินต่อไปยังจุด D ก็จะเป็นพันไม้บึงน้ำจืดค่ะ และเมื่อเดินต่อไปยังจุด E ก็จะเป็นอัฒจันทร์กลางค่ะทุกคนเนาะ เมื่อเราเดินต่อไปยังจุด F ก็จะเป็นสวนน้ำเบญจกิติค่ะ และเมื่อเราเดินต่อไปยังจุด G นะคะ ก็จะเป็นพันไม้ป่าดิบลุ่มต่ำ และก็เป็นป่าดิบแล้งค่ะ ในระหว่างที่เราเดินอยู่บนทางเดินลอยฟ้านะคะ เราก็สามารถที่จะแวะลงตามจุดต่างๆได้นะคะ และเราก็จะ พบเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงนกร้อง ระเบงเซ็งแซ่ตลอดทางเดินเลยค่ะทุกคน ช่วงที่บัวบุษบงไปนะคะ ก็เป็นเวลากลางวันค่ะ แดดค่อนข้างจะร้อนนะคะ ก็ขอแนะนำว่าท่านใดที่ไปในเวลากลางวันนะคะ ก็ให้เตรียมร่ม เตรียมหมวก และก็อย่าลืมแว่นกันแดดด้วยนะคะ ขอแนะนำค่ะว่าให้ท่านไปที่ sky walk หรือทางเดินลอยฟ้าแห่งนี้นะคะ ในช่วงเวลาเย็นๆนะคะ ก็จะ ไม่ร้อน และก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน ค่ะและในคลิปนี้นะคะ บัวบุษบงก็ได้พาทุกท่านมาชมทางเดินลอยฟ้าหรือ sky walk ที่สวนป่าเบญจกิติไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ในการจัดทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนำเสนอต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ